ครับ
ได้เอาอยู่นี่
ผมจะบอกคุณ
ยังเขาเลี้ยงเบียร์
อะไรบางอย่าง นั่นก็คือ
ลมดีตอนไหน
ไอช่องที่ผมบอกให้คุณไปโหลดอ่ะ
ใคร
เนี่ย ไอช่องนี้ ไอ BOSSLBLUE เนี่ย กดไป มันจะมีลิงก์แจกอยู่เว้ย
รถเขาชนอารมณ์ดีไง
ลิงก์
ไอ้สัส
แจก เยอะอยู่นะหกครั้ง
เขากินเบียร์เนี่ยเขาไม่ได้อารมณ์ดี
เนี่ยมีตัวเนี้ย ไอตัวที่น่าผมน่าจะชอบที่สุด ไอตัวนี้เขาแค่เล่นผ่านด่านนะไม่ได้แจกตัวละคร
ใคร
เนี่ย นี่ไงบอสโครงกระดูก
เขาเมานะ
วันนี้เรามาอยู่กับบอสเอล
เบียร์
เนี่ยบอสโครงกระดูก
แจก
อ๋อ
ของเขาผมชอบมากเลยโคตรเท่
รีวิวแหละ
เบียร์มันเป็นน้องกูไอ้เหี้ยไม่ใช่พี่กู
ตัวหนึ่งครับเป็นตัวแรกที่เขาแจกนะคลิปแรกด้วย โยผมชอบนะคล้ายๆตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่เขาเพิ่งตั้งชื่อว่าอันนี้เขาเป็น
สนอ่ะ เออไม่ใช่
ครับวันนี้เรามาอยู่กับ
เอเลี่ยนหรือเปล่า
รถวิ่งขาวใช่ไหม
ช่อง
ก็ไม่แน่ใจ
ฮะ
เอล
เพราะว่าผม
เออปั๊ม
เรา
ขอเป็นสล็อตยักษ์ได้คือ
ขี่ป๊อกวิ่งขาวออกไปใช่ไหมล่ะ เออทีแรกก็ขี่รถกูไอ้เหี้ยฟ้าเดินออกไปจ้าเอ๋กูพอดีเลยกูชน
ไอตัวนั้นอะไอ นั่นน่ะ จะไม่ด่าหรอดูช่องธันธัน TH
ชนเรียบร้อย
ไททันเดมอน
นะ
จ้าเอ๋กูพอดี
ไม่ ไททันเดมอนด้วยว่า
ธันธัน TH ที่
น่าจะเป็นไททันเดมอนตัวนี้
เขายัง ที่เขาเอง เลิกทำช่องนั้นแล้วอ่ะ
ตัวนี้ฟัง
มันจะมีอยู่เนี่ย
เหี้ย
ผมขอสล็อตยักษ์
สู้มัน
แต่เขาได้ตัวหนึ่ง
ไม่มาดู
แต่เขาสร้างตัวนี้มาแล้วก็แจก
เดี๋ยวฟังเถอะ
ไม่เจอกับซอมบี้
มันไม่ถึงสล็อตยักษ์เลย
ผมเรียกมัน
แต่ไงก็ดีกว่าไม่ได้แจกว่ะ
กุญแจก็หาย
ไปเลย
ปั๊มกุญแจมึงเห็นไหม
ม่วงก่อนมันเหมือนซอมบี้มาก
ก็ชอบเพราะว่าเขาแจกหลายตัวด้วยนะ
ไป
เออ
มันไปแล้ว
ไม่รู้
นี่ครับความจริงผมไม่ต้องตั้งชื่อก็อดซิลล่าเองก็ได้
ฝากไว้เดี๋ยวมึงออกไปสักที ได้แหวกว่า
เพราะว่าช่องที่เขาแจกถึงก็อดซิลล่าซึ่งเป็นคำขอผมเอง
ร้อยเลย
ใช่คำขอผมเอง
เดี๋ยวสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับบ้านเอฟ
ไม่ เออ
เสียงดัง
ปั๊มกุญแจเรา ดอก180ไอ้เหี้ย้
โอ
แม่งปั๊มกุญแจสร้างตึกเลยไม่รู้ เออ
เออ ถ้ามันมาคอมเมนต์
ท่านทันทีเฮชผมจะทวงคืนความยุติธรรมให้แก่คุณ
กูกะว่าดอกนึงประมาณ เหี้ยดอก 180
ใช่ผมจะไปด่าเขา ตัวไร
ไอ้สัตว์ไม่ทำเหี้ยเลย
อย่างนี้นี่แหละ
เดินมาดูเอาลวดแย่ๆไอ้เหี้ยเอาดอกมาขันได้เลย
ไอช่องเนี่ย ผมติดตามด้วย ผมติดตามพ่อได้ไหม อยากด่า
หมดเหี้ยแก
อันนี้ผมแนะนำอันนี้ผมแค่บอกเขาเฉย มันเท่ดี เปลี่ยนได้ไหม
แล้ว
แต่มันแบบด่า มันด่าเกินไปว่ะ
ไหนว่าไง
ไม่ได้อะ มันไม่ได้นะเว้ย
มึงกลับมาไงเด็กเจ
มันหนักจัด ติดตามก็ไว้ด่ามัน ไอ้จิมมี่ก็เป็นคนอีกตัวนึง
ดูให้ดอก
ตัว ดี ตัวจุดที่นอนที่ผมทำช่องขึ้นมาเนี่ย กวนตีนกวนตีน กวนตีนบาทามากตัวนี้